ไงที่เขากำลังจะเล่นทรายนะ พอเขาเจอพี่นิดนะ เอ้า เอ้า วิ่งแข่งเหรอ ไม่ขึ้นรถเหรอ อ่ะ เมื่อกี้กำลังวิ่งมาที่ทรายอ่ะ พอเจอพี่นิดก็นึกว่าจะขึ้นรถอ่ะ เตี้ยครับ นี่พี่นิดอยู่นี่ เขินเหรอ เขินเหรอ อ้าว เร็ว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  เขา อ๋อ เขาเห็นชาโคนั่น ก็คือว่า ของเล่นเยอะไง ทั้งทราย ทั้งพี่นิดเนี่ย เพราะว่ากวงมองพี่นิด แต่ท้ายที่สุดแล้วเลือกสาวครับ เลือกชาโคครับ อดีเหมือนกัน เดี๋ยวแบบนี้จะได้ให้หม่ำๆชาโคลูก วิ่งตามหาชาโคจนเจออะ เตี้ย นะ <laughs> นั่นชาโคอยู่ตรงนั้น ตามหาเขาทำไมเขาวิ่งหนีหนูอยู่ ไม่ต้องตามแล้วลูก อืม <laughs> ยังจะตาม ยังจะตาม โอ้ เขา เขาส่งเสียงเขาฟ้องครับ มันคือทรายของเตี้ย ชาโคมานั่งได้ยังไง แล้วก็นั่งจ้องอย่างนี้นะ กดดัน ไล่ ไล่ให้ชาโคไป ไม่เอาลูก ก็ชาโคเขาก็อยากจะนั่งมั่ง มันไม่ใช่ของหนู มันมีกองทรายตั้งหลายกองอะหนูไปเล่นอีกกองหนึ่งสิ เนี่ย หวง หวงกองทราย อืม อารมณ์เสีย โวยวาย นี่ นี่ นี่คือโวยวาย นี่คือแบบงอแงนิดหน่อย เออ เออ ไม่ไปใกล้ลูก ไม่เอา ไม่เอา ไม่ไปไล่ เนี่ย นั่งกดดัน นั่งจ้อง นั่งไล่ที่เขา เขาไม่ไปหรอก ทำไมเขาต้องไป <laughs> ดูทำเสียง โอ้เจอพี่เจอพี่
เขาอุตส่าห์วิ่งตามเออเขาอุตส่าห์วิ่งตามเอ้
วิ่งตามครับ วิ่งตามครับ โอ
อคิดถึง
โอเคมีพี่มาเบี่ยงเบนความสนใจนะครับ
เออ
เมื่อกี้
คิดถึง
พี่เก่งเดินไม่มองเขาอุตส่าห์วิ่งขา
กำลังยุ่งกับชาโคอยู่ อื
เห็นไหม
ก็สั่น
ม
ตอนแรกนึกว่าเขาจะเดินธรรมดานี่
วิ่งตามใหญ่เลย โอ้โห โอ้โห
อยู่เป็นโอ้ย
โอ้โห
รู้จักหมดเลย
อ้อนอ้อนอ้อนรู้จักทุกคนครับ
ตัวเย็นนะเนี่ยโอ้ย
<laughs> หนาวครับ
หนาวหนาว
อ่า นี่ไง <laughs> มาเล่นทรายกองนี้ก็ได้ เออ แบ่งกัน กองนั้นมันเล็ก กองนั้นก็ให้ชาโคไป เออ เนี่ย กองนี้ อันนี้คือลาน ลานทรายเลย เออ อ่า ต้องมากลิ้งให้มันเสื้อเปื้อนก่อนครับ อืม ถึงจะสบายใจครับ อืม โอเค ยังสบายใจยังได้เล่นทรายแล้ว เออ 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 ก็ต้องขุดด้วยครับ อืม ชอบเล่นขุดทรายที่สุดครับ อ่า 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 ขุดไป โอ้ ดูความพยายาม ดูความพยายาม โอ้โห มุ่งมั่น มุ่งมั่น ตั้งใจทำงานมากครับ อืม อืม แล้วก็นั่ง โอ้โห โอ้โห มันพอดีตัวขนาดนั้นเลยครับ <laughs> นี่ดูหน้าเขาสิ ดูจมูกเขาสิคะ <laughs>